ได้แล้ว
สินำหาพ่อ
ตัวนี้หาอยู่ครึ่งชั่วโมงตัวนี้ โอ้ย ปลาค่อล็อกกะสิโพดปานเด้อ
ค่อนี่ละ ล็อกเต็มกำ
สุดยอด
ล้างขี้ตมออกแน่ บ่ล้างเด้อ
ว้าว พญาจารย์คือหมานแท้พุ้นเหรอ
อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งเพิ่นได้
เออ ปลาดุก เพิ่นบ่เอาเด้ เพิ่นได้ปลาค่อใหญ่แล้ว
พุ้นน่ะ
เพิ่นสิเอา
ใหญ่กว่าแขนอีก โอ้ย ซ้ำขา
พุ้นน่ะ ปาด
พุ้นน่ะ
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สุดยอด สวัสดีจ้า หนูเก๋ บุญธิดาเด้อค่ะ มื้อนี้หนูก็สิพามาเบิ่งเพิ่นตึกแหค่ะ เสียดายหนูบ่ได้มาถ่ายตอนเพิ่นเอาเหอะขึ้นเนาะ แม่หนูก็มายกสะดุ้งเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้อยู่ เดี๋ยวหนูสิเอาปลาให้เบิ่งช่วงท้ายเนาะ นี่ก็ตึกแหทั้งหมดเลยจ้ะ สี่ห้าหกคน ได้บ่ บ่ได้ ตอนแรกหนูก็ว่าหนูจะลงตึกอยู่จ้ะ แต่ว่าปลาขาวมันบ่ค่อยหลาย มันมีแต่ปลาแบบปลาค่อ ปลาดุก ปลาอิหยังซี้นะ เฮาก็ ถ้าเป็นหว่านแหน่ะ ถ้าพวกหว่านแหน่ะจะได้อยู่ เพราะว่าถ้ายอสะดุ้งนี่ มันบ่มีปลาขาวเนาะค่ะ
เบิ่งเซียน
เซียนยังยืนเก๊กอยู่ <laughs> ถ้าปลาบ่อน
จอบบ่อนอย่างเดียวเซียนนี่
เตรียมตัวหว่านจ้ะ ตั้งเข้าแล้ว หมาก็อยากตึกแหนำเด้พุ้นน่ะ ลงไปงมแหแหละ ตอนนี้พ่อหนูก็กำลังงมปลาเนาะจ้ะ
โอ้ บอกปีงุ้มหัวมันไว้แล้ว สะพอแม่น ต้มตีนแหเขาไปนำ อยู่เขาไปนำ มันจะเจาะ กินเขา กินเขา คันมันตัว
แม่นบ่ ได้แล้ว ได้แล้ว ปลาอิหยังน่ะ ปลาค่อล็อก <laughs> ของอยู่ไส เอาของมา อันนี้ข้างมอไซค์นะ
หัวบ่แหลมน่ะ หาบ่เห็น
ปลาเป็นจังได๋ ปลาหัวแหลม
ก็ตัวสี
<laughs> เอาไป ใส่เบิ่งดูปลาหัวแหลม
นี่หัวแหลมตัวนี้
ปลาหัวแหลมสิ
นี่หัวมันแหลมจะหลอดเป็น
ปลาอีจุน
เออ
ปลาอีจุน เอา <laughs> ปลาอีจุน กินแล้วทุกข์บ่ติ
ตัวหนึ่งบัดนี้อยู่ในแห
คือโกมเอาคักแท้ ส่วนเหรอบ่
ไข่อีหลีได้
<laughs> ปลากระเดิดวะ
<laughs>
แม่ได้ปลาขาว ให้แม่เบิ่งแน่ ปลาขาวงามอยู่ ได้แล้ว
สินำหาพ่อ
ตัวนี้หาอยู่ครึ่งชั่วโมงตัวนี้ โอ้ย ปลาค่อลอกกะสิโพดปานเด้อ
คอดีละ ลอกเต็มกำ
สุดยอด ผู้อื่นหาจนเมื่อย หว่านจนเมื่อยบ่ได้ <laughs> อันนี้หว่าน 2 บาท <laughs> หว่านบาทละผืน ไปแล้ว ยังเอาบ่เบิดอยู่ ยังผืนนี่
พื้นนี่โดนอยู่พื้นนี่
ผืนนี้เอาปลาดุกว่าซั่น ผืนพุ่นพอแล้ว ผืนนี้ก็ได้แล้ว ไปใส่น้ำแม่ ใส่น้ำหมกมัน นั่นแม่
เอาใส่ไป
ปิ้ง ปิ้ง
มาแม่ เอาขึ้นมาเจ้า
จกเจือนะ
ได้ปลาหยังอ่ะ กระเดิด กระเดิดน้อย ของแม่ได้ ใส่แม่เอามาโซ่แหน่ ปลาสะดุ้งทั้งเบิดบัดนี้
เออ
ปลาตัวใหญ่บัดนี้ติ ปลาดุก ปลาขาว ตัวบักใหญ่หนึ่งเด่น ปลาดุก
ซ้ำนี่แหละ พอดีปักมือดีๆ นี่ ปักมือ
<laughs> กำลังคม
ปลาดุกน้อยบ่อยากหว่าน หว่านมันปักมือคน
มันเห็นบ่อนกับหว่านคือเก่า <laughs> ได้ปลานอกแหว่าซั่น ปลานอกแห ใส่โซ่เนี่ย
โอ้ย
<laughs> ยังหายากอยู่ติ ตัวแรกแห้งหมานบ่นี่ <laughs> อยู่จนหนาว เอา ได้แล้ว ได้แล้ว หมานแล้ว แหใหม่เพิ่นหมานแล้ว ปลานอกแหก็ได้ มันก็หมานปานนี้ล่ะ <laughs>
ล้างขี้ตมออกแน่
<laughs>
บ่ล้างเด้อ
ว้าว พ่อใหญ่จานคือหมานแท้พุ้นวะ เป้ย
โอ้ย แม่นโพด ตัวมันโดดแหข่อยแล้ว
ตัวโดดดังนั่นเด้สัน
ดังอีกตัวนึงบัดนี้นะ ซ้ำกันนี่ละปลาน่ะ ตัวมันโดดอยู่
ปาด เบิ่งดู เบิ่งดู แหหมานตัวนี้
แหหมาน ผืนน้อยเอ้ยนี่
นี่นี่ อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งเพิ่นได้
เออ ปลาดุก เพิ่นบ่เอาเด้ เพิ่นได้ปลาค่อใหญ่แล้ว
เพิ่นน่ะ
เพิ่นสิเอา
ใหญ่กว่าแขนอีก โอ้ย ซ้ำขา
พุ้นน่ะ ปาด
พุ้นน่ะ
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สุดยอด ลงหนองซะเนาะ
ใหญ่กว่าแขนเนาะ
พุ้นน่ะ ใหญ่กว่าแขน โอ้ คักคักคัก หมานหมาน
งามงามงาม
พุ้นน่ะ
งามขนาด
คักคัก เดี๋ยวมันสิมีโดดอีกอยู่ ใหญ่กว่านี้อยู่คือกัน ยังอีกตัวหนึ่ง คักคัก ว่าหันนี่หมานแต่ปลาขี้เดือด มีแต่ปลาขี้เดือดจนเน่า
คดลงพวงอยู่บัดนี้
ตัวใหญ่หลายมันคดของ คดคักคดแน่ ของเพิ่นน้อยโพด ไปเอาไปใส่น้ำ ให้โซ่เบิ่งดู
เข้ามา
นั่น อันหว่านแหบ่แตกก็มันๆ ตัว
โอ้ย โอ้ย หมุนบ่ได้ มือเดียว
เอา จับมา เอาเดี๋ยวหนูจับอันนี้ให้ไอ้หูด
โซ่ โซ่ โซ่โดนบ่ได้ อึ๊บ
เดี๋ยวหลุดมือเลย บ่ได้กินเลย น่ะ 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 น่ะ
ครับ หาอีกก่อน
เอาได้แล้ว ได้แล้ววันนี้ ใส่เบิ่งดู ว่าหัน 2 นิ้ว วันนี้ 3 นิ้ว
อัน <laughs> สิเอาออกจังใดลำบากเทื่อนี้
เอา <laughs> ไอ้ก็ค่อยๆ ไล่ออก ไล่ตีนแหจูนมาหามือ
ไล่ตีนแหเด้อ จับตัวปลาแล้วก็ไล่
เขาจะเอาปลาอยู่ในแห เจ้าอยู่บ่ไล่ตีน ทางนี้มันบ่ละขึ้นเนาะ
จับตัวปลาแล้วก็ไล่มาทางลูกแหตัว
อุ้ย จับดีๆ ได้ให้มันหลุดได้
มันพันอยู่เนาะ มันอยู่หม่องแหบ่แตกนะ
<laughs>
มันพันอยู่บัดเทื่อนี้ นี่ดิ
อันดิ เอาใส่เบิ่ง
ตาเตะลงแต่ล่างเห็นเนาะ เมื่อที่ของ ใครสิเตะบักสลึงบ่
ออกแล้ว
โอ้ย มันมืน เฮ็ดดี เอาขาจับกัน
อุ้มใส่ขี้ตะแห่พุ่นล่ะ
อึบ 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 หนีบสิขาไว้ฟ้อง
นี่เขาเหนียงมันน่ะนะ เอาค่อยๆ เฮ็ด
อึบ อึบ
ปลาค่อบ่เดี๋ยวนี้
เออ นั่น
ใหญ่กว่าเก่าจักหน่อย
ว้าย <laughs> บ่ได้ซ้ำ พุ้นอ้ายอยู่แหพุ้น อยู่นั่น นั่น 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 เร็วๆ เร็วๆ อย่าไปหยิกใส่อันนั่นเด้
จับเงือก
ตายก็ตายเลย
ว้าย คืออันนี้ ได้บ่ ซูนบ่
ยกดาง ยกตีนดางเลย ออกไปแล้วหลานบ่ได้แล้ว
โอ้ย หามเลย
บอกแล้วว่าให้หยิกหัวดีๆ ยังได้อยู่ โอ้ย
ตายห่า
เศร้าเศร้าขึ้น
ยังตายอยู่ติ
เกือบแม่นบ่ได้ เกือบอยากโซ่หลาย
บ่ไหว บ่ไหวแบบนี้
ไป ไปเอาคืน
ปล่อยปลาพ่อเฒ่าปีนั้นก็ว่าซั่นนะ ไคแน่แต่ปลามันเหย้าเนาะ
ว่าสิงมเอาอีกบ่ได้ซ้ำเนาะ
เห็นละ
พอละ
โอ้ย เกือบบ่ได้พี่น้องเอ้ย ตัวบ่ใหญ่ดอก
หลุดแล้วหลุดอีก
<laughs>
ตัวน้อยๆ นึงก็หาวแท้เด้
ส่ำบักกล้วย พอดีงาม
ไคแน่แต่มันเหย้ามาแล้ว โดดแล้วบ่ไปไส เกือบแม่นบ่ได้เนาะ ไป ไปใส่ของ นี่จ้า อันนี้ก็เป็นปลา อัน ปลาสะดุ้ง
ปลาถืก
โดยเฉพาะเลย มีปลาดุกบ่ ปลาดุกก็สะดุ้งอยู่บ่
สะดุ้ง
ปลาดุกก็สะดุ้ง
เบิดนี่
เออ นี่ปลาสะดุ้งค่ะ ปลาอีจนเด้นี่ ตัวใหญ่ๆ หัวแหลมๆ นี่บ่แม่นปลาค่อเด้
อึบ ใหญ่เด้ พุ้นน่ะ
ตัวบักใหญ่หนึ่ง เขาสะดุ้ง อันนี้ปลาสะดุ้งหมานอยู่ แต่ว่าปลาขี้เดือดหลายหลาย อันนี้เป็นปลาอัน
ปลาแห
ปลาแหอันนี้ ปลาแหของพ่อ
เห็นปะ
เห็นบ่คักปานใด แต่ก็เห็นอยู่ นี่ล่ะ
เป็นปลาตัวนั้นโดดออก หลุดมือโดดออก
ได้ส่ำนี่ล่ะ ได้ปลาค่อ
ปลาดุก
ปลาค่อกับปลาดุกเนาะ ปลาอีโจนนำ อันนี้เป็นปลาของพ่อใหญ่จาน อันนี้ ตัวเพิ่นได้ปลาอัน ปลาค่อตัวใหญ่ๆ นั่นไหม
เอาแหตัวนั้นไปห้อยสางให้พูด พูดเห็น
ใส่ละคือเอาออกบ่ได้
บัดนี้
นี่ล่ะ ปลาค่อใหญ่เพิ่นสิอ่อนคัก มันเหลืออยู่ แต่ว่าเสียดายมันค่ำแล้วมันเอาบ่ได้ มันหนาว ตัวนี้เนี่ยตายแล้ว เหย้าคักโพด ปลาค่อใหญ่เพิ่นคดของหง่องอยู่ นี่จ้า ปลาแห เอ้ย บ่แม่นเนาะ ปลาสะดุ้ง นี่เทออกมาแล้วก็ได้ส่ำนี้ล่ะ ปลาขี้เดิดก็หลายหลาย มีแต่ปลาขี้เดิด ปลาค่อล็อก ปลาค่อล็อกสองโต ปลาอีจนตัวหนึ่ง ปลาดุกตัวหนึ่ง นอกนั้นก็ปลาขี้เดือด เบิ่งปลาขาวกันนะ ตัวส่ำนี้ ได้บ่หลาย ส่วนมากมีแต่ปลาขี้เดือด ส่วนนี้กำลังจะเทปลาของ
ปลาของ
<laughs> ปลาของ ปลาแห <laughs> เออ บัดสิว่าปลาของ แต่มันอยู่ในของเนาะ <laughs> หั่นเด้ คักอยู่ แต่ว่าโตบ่ใหญ่เท่าของพ่อใหญ่จาน ได้ครึ่งหนึ่ง น้อยหนึ่ง ส่ำนี้ก็เอาละ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนำเด้อจ้า เอาไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า